จะชุบได้ไหม earena ต้องรอดูครับ เฮ้ย มีโอกาสที่เจนจีจะโดนแซนด์วิชและ earena ปิดไก่ได้เหมือนกัน
แล้วมาจังหวะนี้ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดบาโปกดใส่ไป
โอ้ย
เอ็ม สอง สี่ เก้าจังหวะนี้มา earena ซิซี่ปาระเบิดก่อนด้านหน้าย่อยๆโอ้โห
อ่ะ
น็อกดาวน์ไปบาโป
แบบนี้น้องบอลน่าจะลำบากเลยครับพี่โอสเปรย์ไปครับ ตอนนี้มาเหมือนการเปิดมือจัดเบโกป่า
ชันได้อยู่ครับเฮ้ยวนใส่นะของ
เฮ้ยทิกเกอร์ระเบิดหน่วงเวลาอนาคตเอ้ยสวยจัดทิกเกอร์อ่านไว้หมดแล้ว
อีอารีนาเอ้ย ตัวบอลโดดมา
และได้สองสวยงามคอมโบกับ Jacob เลยครับโอ้โหสวยจัดระเบิดจากทิกเกอร์รู้ว่าเขามาเนตดักรอเลยครับเนตอนาคต
อือหือ
เนี่ยหลงตรงจัวน็อกคุกกี้ไปได้พูดถึงทีไฟปุ๊บโดนน็อกเลยแบบนี้
ไปเนี่ยสวยๆให้กับ โฟร์ เอ เอ็ม เลยค่ะ ส่วนแฮมเมอร์เรียบร้อยโดนปิดงานไปนิยองโดนเซตเอ็มจากเลลิกฮะน็อกมาเหมือนกันจะซ้ำได้ไหมเหลือร้อยอยู่ตรงนี้กดยาวๆลากยาวๆมีโยนมีอะไรหรือเปล่าแล้วของมาแล้วแต่ว่าของมันรอดไปใต้ท้องรถแบบไม่เป็นอะไรอะรถหนัก
เฮ้ย แหมรถไฟฟ้าคันนี้แบตมันใหญ่นะเรียกได้ว่าขับได้หลายร้อยกิโลครับรถระเบิดมาแล้วต้องเปลี่ยนจุดกันก่อน
เออ ค่ะแล้วตรงนี้สเตลล่าบังบังเกอร์ขวามาข้างหน้ามีหินอยู่แล้วเอ้ายายน่าบอกว่าปาเดชมา
โอ้โห เติร์ได้ดีครับจังหวะนี้ยิงกดเข้ามาซิซี่รู้ว่าเหมือนว่าจะเป็นนียองที่โดนกดไป
สิบหกอ่ะ
อ่า
ว่าจะมีใครไปลงทับ ที อี มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าแต่ละทีมก็ต้องตัดไงแบบเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเขาได้ไก่แล้วมันจบไม่ได้แล้วตรงนี้อ่ะนิยองไปได้ทางของทิกเกอร์มาจากการเซตเน่เลยอ่ะ จี เอ็น แอล ก็เอาสุดอยู่เหมือนกัน
โอ้โหจังหวะเมื่อกี้คือเกเนตลงเท้าปุ๊บระเบิดปั๊บเลยครับพยายามจะยิงมาอ้าซิซี่เทรนน็อกเตล่ามาอ่างไหม้ไปที
อ้าว โอ้มีอีกลูกไหมอะถ้ามีอีกลูกนี่อันตรายนะแยกย้ายก่อนเลยเนี่ยทิกเกอร์รีบปั๊มยาซิซี่บอกว่าขอฉีกก่อนไปตามสเตลล่าไหมเห็นแล้วฮะแล้วเรียบร้อยค่ะลากสเตลล่าไปเอาสามแต้มกันมา
สำหรับพวกเขาไม่มีแต้มคิวจริงครับแต่ว่ายังอยู่ครบสี่
โอ้ยเบลมอน
ยับ
earena ครับเล่น สามหนึ่ง ครับให้เพื่อนดูหลังหนึ่งคนเป็นการเล่นที่ถูกครับ
earena กับ สิบเจ็ด Gaming แล้วก็เสียเสียหนึ่งครับบริไทยเอาละครับแบบนี้
อ่า
สิบเจ็ด Gaming โดนน็อกเหมือนกันนะเบลมอดได้สูจิวน็อกดาวไปจะ
เอ้ย
reset ได้หรือเปล่าครับเซลลูริตี้ครับเสีย timing หรือไม่
ถ้า earena รู้ว่าเขาน็อกเลยครับจะเข้าทำไหม earena ต้อง smoke ปิดซ้ายนะครับเพื่อที่จะเดินและชุบก่อนเซลวูด
โอ้ ย
น้องเบลมอสวันเกมนี้หลายน็อกมาก
ใช่
สี่น็อกต้องมี
โอ้แล้วระเบิดมาผ่านมาก่อนหนึ่งลูกตัวแข็งมาลูกสองทิกเกอร์จัดให้ สิบเจ็ด Gaming จบอันดับหกไปห้าทีม สิบเจ็ด ชีวิตคุณผู้ชม
มา
โอ้โห
เออไม่อยู่ฟังแล้วไทลู
เฮ้ยเลยคู่นี้ยังไม่จบยังคาราคาซังอยู่ถือมาต้องระวังหลังอย่าติดพันท้ายของซิซี่อย่าเข้าใกล้ซิซี่เพราะถ้ายิงไปบันเทิงโอ้โหไม่ต้องยิงล้มไปก่อนปืนมันหนักครับพี่โทษที
ครับ เฮ้ย เอา จะเกมไปมีปัญหาเหมือนกันเลยครับซิซี่ออกจากเกมไปก่อนแพนเทอร์ฟอลยังไงดี จังหวะนี้เชิงก่อนเลยครับ
โอ้โห หนาเตอะ
เฮ้ยทำไมเขาปะทะกันไวจังพี่ชนลายเครื่องบินต่ำหรือเปล่าเราไม่แน่ใจไง
ใช่ภาษาต่ำ
ต่ำ
ต่ำมาทางด้านซ้ายเฮ้ยขึ้นมาทิกเกอร์บอกอูซี่ไมโครอูซี่มือซ้ายมือขวานี่ชูขึ้นมา
อ่า ครับ อ่าแล้วครับหกเจ็ดแปดเก้าครับได้คิวเบลมอสไปเหมือนกันอีกด้านหนึ่งเดทเทรดมีปัญหาเหมือนกันครับเสียหายไปสองคนแล้วสำหรับเดทเทรดเลยครับตอนนี้
โอ้โห แล้วไง หนาเตอะไหมนี่ไงไมโครมาอีกแล้วมือซ้ายถืออูซี่
น่ะ ทิกเกอร์ครับ แฟดสวยงามครับและทำได้ดีครับ
โอ้โหชูมือขวาทิกเกอร์เป็นไงไมโครอูซี่
สวยงามครับ คุณได้คิวเยอะมันก็ดี
ถูก
ถูกต้องไหมครับ
แต่เงื่อนไขสุดท้ายนะ
อ่า
ร้อยห้าสิบแต้มต้องมีไก่ไง
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ เฮ้ยแล้วมาจังหวะนี้ earena ลงมาใส่บ้านของเดเทเกมมิ่งแฟดบอกว่าลำบากลำบากเอามาเจอเอานี่ไงโอ้โห
เฮ้ย โอ้ย
twin player คู่แฝดอะดิ
โอ้โห
โอ้โหแฝดกันเลยลีก
ต้องบอก
เกมมิ่งจะอุดพยายามจะมายิงอีกแต่ก็สามารถที่จะที่ตามมาเช่นเดียวกัน สิบเจ็ด กับ earena
ถูกต้องครับที่ E ลบสิบแต่ยังคะแนนอยู่ในเกมเลยครับ ยิ้มสุดผมให้เซอร์บิลัสในเกมหน้าเลยคุณผู้ชม เพราะทุกทีมตกหล่นลงมาหมดแล้วเลยครับ ตอนนี้ก่อนนะ
จบอันดับที่เจ็ดไปโดยฟลุกกี้ครับ
ครับผม
ทีละทอนไฟมาแจมตรงนี้แต่ทิกเกอร์ยังไม่จบยังไม่จบกันได้ของสิบเจ็ดเกมมิ่งมาตรงนี้เสียอุดไปน็อกซิซี่มาได้earena เริ่มโดนน็อกกันบ้างเลยครับซึ่งทิกเกอร์เนี่ยโดนทางด้านของสโมกวอลบังอยู่ครับทำอะไรไม่ได้มากครับ
โอ้โห earena ล้อมสวยเลยครับ ทิกเกอร์ล้อมบน Jacob ล้อมล่างเลยครับ แบบนี้ สิบเจ็ด สองคนยังไงดี แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ด้วยความเป็น สิบเจ็ด Gaming คุณผู้ชม
อืม
ยังไงดีครับ ซูจิวครับ เล่นกับทิกเกอร์ วอลต้นไม้กันไปก่อนเลยครับ แฟดติดไม้ติดแล้วเลือกที่จะทำสองทิกเกอร์ก็ฉลาดพอ แต่ว่ายังไงขาดหนึ่ง damage แล้วยิงไล่ไปแบบนี้แต่ไม่ได้เดินต่อเลยครับ ทิกเกอร์ต้องปั๊มยาก่อนคุณผู้ชม แต่ว่าหนีซ้ายมาเจอขวาเลยครับ ดีเคขึ้นมาซัดช้อนแกงไปเลย สามคนจาก earena ครับตอนนี้
อุ้ยแล้วดีพัทเบียร์จะมาต่อแล้วจังหวะนี้ครับแล้วซิตี้น็อกซิตี้มาได้แต่ไม่โดนด้ามน็อกซิตี้ขึ้นมาเช่นเดียวกันสเปคคอนโทรลมาจังหวะนี้ซิตี้เกมมิ่งจบอันดับที่หกไป
ไฟพยายามจะเจาะทาง Jacob เลยครับ แบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเหมือนกัน แต่ต้องไม่โดน Jacob ตัดน็อกนะครับ key อยู่ที่ Jacob เลยเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกมนี้ผมบอกเลยลอสเตทครับ
คือ คือแบบว่า Jacob เนี่ยน่าจะเป็นเข็มที่ชี้แล้วว่าทีมไหนอาจจะได้ไก่รวมถึงชี้ถึงตัวเขาด้วยหรือเปล่านี้
อืม
อยู่ที่ว่ามันเกิดไฟอะไรขึ้นนะ
เป็นไปได้ ถูกต้องครับลอสเตทพยายามจะพามาหมุนขวา
อ๋อ
แล้วเหมือน Jacob ได้ยินเลยครับ เมื่อกี้จากที่นอนอยู่กลายเป็นตั้งปืนรอแล้วเลยครับ
ด้านฟลุกกี้ขึ้นมาเช่นเดียวกันครับ Jacob แล้วเรนเจอร์เอ็กซ์รอจังหวะอยู่ Jacob รออยู่ด้านล่างครับ
เฮ้ย
กดดันจัดๆเลยเลยครับจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเฮ้ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Jacob แชมป์ปะเนี่ย
Jacob เรนเจอร์เอ็กซ์จังหวะนี้ยังยังไม่จบยังไม่จบง่ายๆตรงนี้โอ้โหแล้ว
เลเจอร์ Jacob
Jacob เก็บฟลุกกี้ไปเหลือหนึ่งหนึ่งไทยไฟเรนเจอร์เอ็กซ์กับ
ยังไง
Jacob รอเนี่ยต้นไม้อยู่เรนเจอร์เอ็กซ์ส่วน Jacob กรอกก็กำลังจะแตกกันด้วยครับเอ
โอ้โห
ยู จีกระบอกนี้ไฮกาวกับโลกาว
Jacob กับเลนเจอร์ skill ยิงมาพอกันคุณผู้ชม key มันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงครับเนี่ย Jacob ง้างแฟดแต่ยังไม่แก๊กและเห็นตำแหน่งแฟดขึ้นปาดแน่นอนสำหรับ Jacob รู้ไหมว่าเขาไปซ้ายแล้วเรนเจอร์เอ็กรู้ว่าอยู่ต่ำยังไงดีจังหวะนี้โอ้โหเป็นทีไฟครับคุณผู้ชม
จบ สิบสอง earena
การแข่งขันของเราเนี่ยมีการหักลบแต้มนะ
ค่อนข้างที่จะเล่นกับสภาพจิตใจจบ เก้าถึงสิบหก บนทำโทษไม่พอต้องลุยต่อเลยไม่ได้พักไม่ได้คุยแผนกันเลยครับ